สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิธีการบวงสรวง เบิกเนตรพระพรหมโรงงาน Kansai Cutting Board ค่ะ ทางโรงงาน Kansai Cutting Board ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นโรงงานเพื่อการผลิตและขึ้นรูปเขียงพลาสติก เขียงอุตสาหกรรม เขียงอุตสาหกรรมรองปั๊ม เขียงเพื่อการแปรรูปอาหารทุกประเภท ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นระยะเวลา สิบเอ็ด ปี ได้ก่อตั้งโรงงานแห่งที่สองขึ้น และเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ทางโรงงาน Kansai Cutting Board ขอขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจ ทางทีมงานสัญญาว่าจะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ และยินดีต้อนรับให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ